เพราะวันนี้มันมีข่าวว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจำนวนมาก ปันใจให้กับพรรคภูมิใจไทยแล้ว ย้าย ออกจากพรรคเพื่อไทยโดยพฤตินัยแล้ว ทำไมผมถึงว่าอย่างนั้น เพราะวันนี้มันมีข่าวว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจำนวนมาก ปันใจให้กับพรรคภูมิใจไทยแล้ว ย้าย ออกจากพรรคเพื่อไทยโดยพฤตินัยแล้ว แม้แต่ทางนิตินัยยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค เพื่อไทยอยู่แต่ในพฤตินัยวันนี้ไปอยู่กับรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าหนีออกจากพรรคเพื่อไทยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบคน ถ้าหนีออกจากพรรคเพื่อไทยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบคน พรรคเพื่อไทยจะไม่สามารถรวบรวม เสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้ไปยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจได้เกินร้อยคน พรรคเพื่อไทย ก็จะถึงข่าว ล่มสลายจริง ถ้าคุณชินวัตร คุณหญิงพจมานชินวัตรที่มารับผิดชอบดูแลขณะที่ทักษิณชินวัตรยังอยู่ในคุก ลูกสาวไม่ว่าจะเป็นแพทองธารหรือลูกเขยที่กำลังจะเข้ามาก็คือนายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์จะเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายก หมด น้ำยาที่จะเหนี่ยวรั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรค เพื่อไทยไว้ นี่คือบทพิสูจน์ ถ้าไม่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ พิสูจน์ว่าพรรคเพื่อไทยแตกจริง ถ้าไม่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะเป็นข้อพิสูจน์ให้สาธารณชน คนในประเทศรู้ว่าพรรคเพื่อไทย ไปต่อไม่ได้ นี่สำคัญนะครับ ดังนั้นเดิมพันนี้ไม่ใช่เดิมพันที่จะไปล้มพรรคประชาชนนะ เดิมพันนี้ของพรรคเพื่อไทยคือเดิมพัน การอยู่รอด ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย การอยู่รอดทางการเมืองของตระกูลชินวัตรด้วย ถ้ายื่นอภิปรายได้ แสดงให้เห็นว่า อำนาจในการควบคุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของตระกูลชินวัตร และความเหนียวแน่นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยยังมีอยู่ แต่ถ้ายื่นไม่ได้ นั่นหมายความว่าพรรคเพื่อไทยแตก พรรคเพื่อไทยกำลังล่มสลาย ตระกูลชินวัตรกำลังจะพังทลาย จะอธิบายอย่างไร สถานการณ์ข้างในเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่สามารถยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในเดือนตุลาคมนี้พรรคเพื่อไทยอาจจะมาแถลงว่า เวลานี้ให้เวลาของรัฐบาลในการแก้ปัญหาเร่งด่วน สถานการณ์ไม่เหมาะในการที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ พรรคเพื่อไทยขอทำหน้าที่ในการเตรียมการเลือกตั้ง เพื่อจะได้พิสูจน์กับพี่น้องประชาชนว่าพรรคเพื่อไทยคือพรรคการเมืองที่เป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนต่อไป แถลงสวยหรูอย่างนี้แถลงได้ครับแต่ความเป็นจริงก็คือพรรคเพื่อไทยแตก พรรคเพื่อไทยไปต่อไม่ได้ ตระกูลชินวัตรหมดน้ำยา จะแถลงอย่างไรจะหาเหตุผลทางการเมืองอย่างไรมาบอก กับพี่น้องประชาชน ในเหตุผลที่ไม่สามารถยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจได้นั้น บทสรุปก็มีบทสรุปเดียวครับว่าพรรคเพื่อไทยล่มสลายแล้ว ตระกูลชินวัตร พังทลายทางการเมืองไปแล้วขาดอิทธิฤทธิ์อิทธิพลในการบังคับ หรือในการชี้นำ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพรรค เพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็จะถูกถอดออกจากสมการทางการเมืองในการเลือกตั้ง ในวันที่ สิบห้า มีนาคม คนก็จะไม่เลือกพรรคเพื่อไทย ไอ้สิบล้านเก้าแสนเสียงของพรรคเพื่อไทย มันก็จะละลายหายไปอยู่กับพรรคอื่นๆไม่ว่าจะหันมาสนับสนุน การเมืองในแนว neo conservative แบบชาตินิยม nationalist หรือจะไหลไป ที่พรรคประชาชน ในฐานะแกนนำเดี่ยวของพรรคการเมืองแบบเสรีนิยม หรือ จะเกิดความผิดหวังทางการเมือง ไม่ไปทั้ง neo conservative ภายใต้การนำของพรรคภูมิใจไทยไม่ไปทั้งเสรีนิยมขั้วของพรรคประชาชนอยู่เฉยๆเวลาเลือกตั้งก็ไป ลงคะแนน ไม่ประสงค์ลงคะแนนให้ใครก็คือ no vote ท่านทั้งหลายครับ เดิมพันนี้ใหญ่มาก เดิมพันนี้คือความอยู่รอด ของตระกูลชินวัตร เดิมพันนี้คือความอยู่รอดของพรรคเพื่อไทย เดิมพันนี้คือ เดิมพันอนาคต ทางการเมืองว่าเราจะเหลือการเมืองสองขั้วหรือจะเป็นการเมืองสามขั้วตามที่แกนนำเสื้อแดงพยายามจะโปรปากันดาหรือโฆษณาชวนเชื่อ ได้ หรือไม่ เพราะ การเมืองของพรรคเพื่อไทยเขาพยายามที่จะโปรปกาด้าว่าเป็นการเมืองสามขั้วเพื่อไทยขั้วหนึ่ง พรรคประชาชนขั้วหนึ่ง แล้วแนว นีโอคอนเซอร์เวทีฟอนุรักษ์นิยมใหม่เนี่ยอีกขั้วหนึ่ง แต่ถ้าเขายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่ได้ ทั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลทั้งคณะหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลยื่นอภิปรายไม่ได้การเมืองสามขั้วจะไม่เกิดขึ้นจะเหลือการเมืองสองขั้ว นั่นคือขั้วนีโอคอนเซอร์เวทีฟแบบชาตินิยม กับ แนวการเมืองแบบเสรีนิยมที่ไม่มีชาตินิยมคือนิยมโลก